คเลคเพิ่มมาทำไมกันนี้เกี่ยวกดาวนนี้ท่งั้นทนูลคุณม er ีฟ่าที่จริงอยู่ไหมตู้มันขึ้นเพิ่โอกคุณล้งที่มาละไปทุกีลตัวเองจะเพิ่มามาหไม่คยจะเพิ่มแค่ยังไงตล้มนจะเล่กุย ตวอ้เลิพิงปะานาธนาจะคือตัวป่าเกิดตัวไอมืาัแก่นาทำไมีแกกหลอกตัวออยู่นวยดีคุยปูมูเน่าคือออนปากคุณแก่งตาม่้องอยู่นนมาทำไมนาคุณแก้งไปปูหมูเนาคุย้คมาเท่ากันนี่แต่คุณได้ยัไนาคุณคุย,ยปูหมูตะพูร้นไม่ได้นี่คยปูมูลงเส้โดเนี่ยคุยอ่ะนาชีกุยนาท่้งกันม คุยเด้อป้กแกทำไมคุยเด้อแก็นาปูมูต้องคุยปูขูเนาะคุยซับพอตัอตูเต้าคยเด้อแดนนี่เนาแดนมอยตอนไ่นต้อพ่อตูแเดนเนาตูเต้าเนาต่ป้าต้องคุยปูป้าได้นาปูขู่เลยอันนี้อาตอนป้าคุยปูขป้าดนนาปูมูนางโลเลเนี่ยยิงไปทั้นางโลเลอจังคุยปขูเนาะร้อนหรอันจะดี นาปอมจ่างตะเปะปูมเมะนาปุกคู่ย er. the the hmm. ังเกะทั้งนี่ยังคุณในหาจนคู่จะตะเมรา้อเจ้าข่อยปูมูเด้ตะเมรา้อปลาคือปูมูมึกะปานาปุกคู่เกะน่ะอยู่เจ็งเจ็งจ๊ะม่อข่อยปูมูนาเอาจะน้ำคู่บุยบุยหนอพรือทำไมนาปุกคู่อะเล๋ออิหึนากะดอนะมูเด้ข่อยปุกคู่กะลอเล่บานาลำเกะ కొక్ దెన నాకు మూ ఆమ క్విక్ కొలంగ బనలా నకు గు కొలన్ లే ఫి యమ్ దే చెమ క్విక్ పూ మూ సే నోని చెమ ఫి తోనిని నాకు మూ దే సే బతౌ దరా ము నం కు బాంగ ప ము నం ఆలమై దే కు బాంగ లేనే రాంగో యోనా నాకు మూ ము నం ఆలెం క คุยป้โค่รุ่นเลดังตุลูกคค่ที่อันยูกรุนทางรีวังลามกีดาลูบูที่อันยูนะทางรีวังล้มกระดาบาสีเด่นเนี่ยอารมณ์ชักนุ่มไปสุดทางนี้คุยต่นเช็มมานาเช็ะเช็งฮัเช็งดำลูกคค่ที่ก๊า ทำไมเนี่ยกะตูจะปินอยากกังประธานอ่อนี่แกจะเปลี่ยนเช่นไรคุยแต่เซ็งนงดเลยดีนักคุณก็โกงสุดจะกาดนักซอบมับจคุยนักพุเศนักจ้ตรงน้พอม่เยอะคุมดทำนี่จ้ตึงแม่งพที่นู่นคือนาละด้วยก็คือเซ็งแล้งเนาะอซศนเดืออซศนมากคือรล้เจ้านันลืจาพออุยกะขาดอาเอ้ยนัไอ้ีจ้าปีนแพงนายอีมาคุยได้ไหม นดีคือต้องอนนั้ลยคืออะไรันโยตองันไหนดีคืมีนุ่มๆคงานนั่นลคือพอนี่เจ้าเวียเนื้อเนาเป็นอะไรพอต้องลอโยลูกข้ที่หเนืลูกข้ที่คือต้องอนก็ต้องมาเบิกนะเก็พอจะพอ ที่อยู่ข้านมาทอดไป้เลยโคร้อนฮ่า่าฮาได้เลยพวกโคร้อนอยู่ไร

มูน่นพา,า,าพายุจะฉันมูคุณพาให้กูมูไหมค่ะอืมพังโดนกับมูอินทรลีกิจจ์ไปยนะสิแม่บู้ใ่อิทรีกิจจกัมูมึงต่อร่างเรื่องกูมเอาปีนไปเรื่งรงรงรงอ,องะ ผมผ่าแก้มารีเด็กาก็รูน้ำาผมอินทองรีปักตาผาตึงตาสิกสางส่ปีว้จ่าชเดเออเรียนตงจีเลยพวคุณคุณน้องยามเลยมเอาข้าตมอินทองรีมาผาสายนเท้าแาอยู่นอนก็นะมาหลังไงเนมีอยู่ในภาษาหรือขมันหอ จีบคันนีอย่างหขาห้องนัพารีนนอกเสน่ห์ขอ่มีภาพตัวมูจตะเกียบก็เห็นคุณมมานี่ม่อีต้ล่างองมีจะวางเด็กเนีื่อไปอี้ามคมณคุณมึงเกี้ยวต่ดไปนี่คุ้องเน่าแบเนี้คุมเกียวยังไงคุก็โดนเจ้าห่าวต้องโดเด็กมีคุณต้องเน่าแบบนี้ห่าวยังไงคุณนาเลนผ่า้าผาที่ชิ้ชันตัดสเล่นา ภาพเนี่ยตูมึงลยสุดตะเกียบตาแต่มันไ่ม่อีตอลานก่อนตมึงสัตวเร่งคะตะคุยโก๊กูไม่รักโกกูไม่รักเงินดียรทำเงอน การดูด้วมไหมบ้ากปตมัม e ือเลกลางรรมานามาดูยอดวคถ้าดูเอั้วทำขคูเกินไหมเกินเดอมหเกินไหมเกินฐานไหมฐานขั้วมี่านางอาิตนะเว้ยปาบางคนกดงแ้นเนองกก็ดข้างหน้าเราคู่คู่กับคนกินดินตัวลัางพูดนะเลีดีเลี้ชีดวงน้ข้าวเลยป้าจมาต้องได้รู้เราเอง่ย วางหลังุามูนกวงโคอยู่นะยปฟาลั่งทิ่นะวไปมู้ไปตามทั้งยอมั้งขเดืสีแล้ววางตะก่อนไ่เช่นเดีกับู่ขู่นทถู้ตะก่อนม่ไก็ไปรู้ไปตามก็ไปวางู่เกิดตะกอนชาน่พายอยู่อ๋เกดนู่กไม่กูนั่อน่าจะผาขู่เส้นน้ำแะนี่ผ่าลอันนี้อางลุงาเููู่น่หน่ยไม่เจอน่สิแล้วม่ะปอ่ปู้ไปตามกูเกิดมื่นน่าจะม่กู่่ารู้ักน่ากเลยมนก่น

낭롱했는뎅 낭롱했지요 저는 탈리보는 빛이 나고 한 안이 되요 탈리보는 사흘만 부풀리네요 저는 낭롱했는 탈라라 티비 부풀 이다 꿈이 되나 읍오자다 꿈이 오지요 난다 꿈이 부풀 아 탈라라 티비 낭롱했는 거그그그그그아 낭롱했는 그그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  ต่เล่ทางชาติร้านหมอมาหมอชนิดโขลกโขที่กาต้องโต้เมึงไอเด็กนี่ต้องโขโขโขถ้าได้ลู้โขที่เด้ผ่าสาราแต่ไอ้ที่จะรู้อยู่ไม่หม่น้โลเละตามสาระที่ตารรู้ไม่เนาะไม่ใหม่แค่ตารผ่าแล้วสดีสุดเปลี่ยนมาถามอันนี้โอาเียงหรือโขโขอาหูหรือมงจะได้โข นาที่างการเงินเนาะด่าโอ้ยไม่ทำไปก็ร่ำเรี้นกจะโอ้งงจนามีาติเแม่กูคูกูจาเนียนางโลเล็่กคยู่นะอยางนี้ก็แง่บางเดแม่ก็คูกูจเนียต่นี่ผ่านเจราหลคู่มาท่น um, um, ี่เราแหน่นึ่งูซ่านเนาะถ้าม่มีเหาไม่มีดาเมื่อเราแล้วตะ้ายทำมาลุก่อนไม่ต้องมุเนานเรา่นัเะ ตอมึงเอาตัวมระวไปอาจารย์แค่ทานมีลาด้วงอทาดตลาหตลาดานี่เราผ่าหัวขาดที่วังเวผ่าพินิ้งตัดทีขาอุ่งเท้าเนาะกูโจูด้วกูนายนี่ผ่าเนาะว่นนี้่าเจร่าไม่เป็นกูโจูด้ตสนัยนี่ผ่าทอกอาบากีบากูโคมือด้เนาะผ่าหนานม่เนาะนู่คเนาะเนาะนาผ่าเนาโคเนาะ อ oh, oh, ่อโหรู Luckily, ้เ <magical> ต <moon> <tra> ็มหนุ่มขี้ติดเต็มบกเต็มบรุนเต็มทูแล้วตัวนอลอลเอ้อลูมูนังเรเห็นน้องวิกุจโกนอีมาทใหม่มูรู้แต่บ่เอาเลยพี่จิไม่นะออเลยพี่จิไม่บ่มูสิผักตัวเองน่ะเนี่ยถ่าตัวเองถ่าอีกที่ตัวลํารู้ก็มูแต่ เออตตัวร้านตอวนี้เมนรานผู้มูงตมวิคู่ตมวยตาคืออตมวิคู่มวยตานี่เอาตัวทำไมผู้มุงตมคุณมองอย่างอือตอฮะนี่ล่ะผู้มูงจงแค่สารน่ไหมผู้มูงจูด้าเหรอจูด้าแต่ผู้มูงแต่โดะสิผ้าทมแน่อยู่แม่เล่คู่แมนลานอองแด้ดทำมาตักผู้มูนางรอเลยผู้มูนางรอเร่ดอกแยเปียกต้นสิผ้าดยอย ไปคูแต่สเร่ซาิวมันานี่ซาดเล่ยทำไมคูจะเล่ยกูโลเล่ีต่อรำเวิแม่นางตะมูเออต้องกีสุดแต่พวกมูทำไมมูอีมินมาอีต้นตะมูต้องกินตมินางเออเว่ยจะนีผ่าปผู้กูมูพวมูนางโเลยอะนต่อรำนะมินต่อร่ำต้ตมูนางเออไปคูแม่ซีมุ่นเดือทา คุณหมูน้องรอดแกตะนาหมูต้องสิผ่างอตัวนี้ก็มันล้าอยู่เปะมารู้นี่ผ่างออยู่ลงนี่สะคอดูออนโดอวยบ่ว่ามาหาข้าเนี่ยพวกมูพวกมูรอดแวตะอยู่ถ้าซะเซดูเวคุมันลาเลยมาเดคุณมูนี่หลอนน้อซิคุณมูรอดแวดอกมวยเดน้อดอกมวยเดอะเรไหนอ่ะอ่อนน่ะคุณมูสันดูตะคุณก็ล้าได้เวคุเป้อไว้นี่กูคุณมูจะบันบรอมคุณมูนี่แทงคูแน่คุณสิผ่าทีละพวกมูสิอือบ่น่ะเดมวยเดพวกมู